วันนี้นะคะมาเกล้าผมทรงง่ายๆเหมาะสำหรับวัยคุณแม่เราเริ่มจากการแบ่งผมแบ่งผมครึ่งหน้าครึ่งหลังโดยใช้ใบหูเป็นเกณฑ์ นี่คือหูลูกค้านะคะเราแบ่งผมไว้ก่อน แบ่งผมครึ่งหน้าครึ่งหลังนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มยีผมส่วนหลังนี้นะคะคุณแม่ผมจะยีง่ายนะคะเพราะว่าผมผ่านการทำสีนะคะเราก็ยีได้เลยแต่ถ้าใครผมยียากค่ะเราจะมีเทคนิคคือการใช้แป้ง เราสามารถใช้แป้งตัวนี้นะคะโรยลงไปที่โคนก่อนได้เพราะว่าแป้งจะทำให้ผมมีความสากผมมันจะมีความเหนียวและก็สามารถยีได้ง่ายมากขึ้นค่ะ คุณแม่ยีแป๊บเดียวคือฟูทันทีเลยนะคะเนื่องจากผมผ่านการย้อมหงอกตลอด <laughs> ยีทั้งศีรษะเลยค่ะ ต่อไปค่ะเราจะมาสางผิวผมนะคะ สางผิวผม มาปิดเอาผมบางส่วนที่ไม่ได้ยีมาปิดต่อไปค่ะเรามาดูการขึ้นกล้วยหอมกันเลยนะคะผมฝั่งนี้นะคะเราจะมาเริ่มจากฝั่งที่มีน้อยก่อนเราจะเริ่มจากฝั่งที่มีผมน้อยก่อนนะคะยีผมช่อนี้เลยค่ะ แล้วก็สางผิวผมมา ยีแต่ต้องไม่เห็นรอยยีนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้กิ๊บ เป็นลักษณะกิ๊บตุ่มแบบนี้นะคะ
Okay.
กลัด จากท้ายทอยขึ้นมา ให้กลัด เกินกึ่งกลางศีรษะมาเล็กน้อยนะคะนี่คือกึ่งกลางศีรษะใช่ไหมคะให้เรากัดเยื้องมาเล็กน้อยค่ะ และการกลัดกิ๊บ ให้กิ๊บซ้อนกันเล็กน้อยนะคะมันจะได้อยู่ค่ะได้ไม่หลุด กัดให้ลึกสักหน่อยนะคะไล่ขึ้นมาเลย เรียบร้อย ฉีดสเปรย์ค่ะสเปรย์นะฉีดไปที่หวีนะฉีดไปที่หวีนะคะการฉีดที่หวีจะปลอดภัยกับลูกค้าด้วย ต่อไป เราจะเก็บส่วนบนนี้ค่ะถ้าลูกค้าต้องการความอลังการนะคะก็ให้ด้านบนนี้มีความพองหรือสูงขึ้นมาได้
Okay.
ใช้กิ๊บตุ่มใช้กิ๊บตุ่มกลัดเข้าไปนะคะ เทคนิคให้กิ๊บติดแล้วอยู่ไม่หลุดก็คือกลัดไขว้กันแบบนี้ เชิญชมนะคะกลัดกิ๊บไขว้กันไขว้กันแบบนี้ค่ะ แบบนี้รับรองว่าไม่หลุดแน่นอนต่อไปค่ะเราจะมาเก็บด้านหน้ากันนะคะแล้วก็ฝั่งที่เหลือนะคะด้านหน้านี้ค่ะยีเล็กน้อยให้มีความพองตัวขึ้นมา ทรงนี้นะคะเหมาะเป็นอย่างยิ่งกับแม่เจ้าสาวแม่เจ้าบ่าวถ้านางแบบหน้าผากสูงนะคะเราสามารถปิดหน้าผากเพื่อลดความสูงของหน้าผากได้แต่หากนางแบบหน้าผากแคบค่ะสามารถเปิดหน้าขึ้นได้นะคะของคุณแม่ท่านนี้ค่ะหน้าผากกำลังสวยพอดีค่ะเราก็เปิดก็ได้หรือปิดก็ได้ค่ะต่อไปค่ะเชิญชมการเก็บด้านข้างค่ะ เส้นผมต้องเรียงเส้น เมื่อกี้เห็นแล้วว่าอาจารย์ยีทั้งหัวเลยแต่หลังจากที่เราเกล้าเนี่ยต้องไม่เห็นรอยยีนะคะถึงจะดูเนียบดูเนียนค่ะ ถ้าเห็นรอยยีคือไม่ผ่านนะคะ โอบผมมาเรื่อยๆนะคะทีนี้เชิญชมกัน ม้วนกล้วยหอมนะคะ ทวิส ให้ปลายผมบิดขึ้นแบบนี้ ทวิสให้ปลายผมบิดขึ้นแบบนี้ มือโอบผมไว้ให้อยู่นะคะอย่าให้ผมร่วงออกมา ได้กล้วยหอมแล้วค่ะเป็นทรงกล้วยหอมขึ้นมาแล้วนะคะ ให้กลัดกิ๊บสวนลงแบบนี้นะคะ จังหวะการกลัดกิ๊บต้องมีจังหวะนะคะไม่ใช่ดันไปทื่อๆนะเดี๋ยวพังนะคะเดี๋ยวผมพังเดี๋ยวผมยุบนะคะ เรียบร้อยมองไม่เห็นกิ๊บเลยค่ะ โอเครู้เรื่องค่ะอาจารย์ใช้สเปรย์น้อยมากเลยนะคะเพราะลูกค้าส่วนมากเนี่ยไม่ชอบสเปรย์ค่ะมันก็เป็นพิษด้วยแล้วก็มีกลิ่นเหม็นด้วยนะคะพยายามฉีดที่หวีนะ แล้วเราค่อยหวีไปที่ ศีรษะลูกค้าเบาๆใช้หางหวีช่วยนะคะ ใช้ส่วนหางหวีช่วยค่ะบริเวณท้ายทอยนะคะต้องเก็บลูกผมให้หมดนะ เกล้าผมยุคใหม่นะคะต้องดูเป็นธรรมชาติไม่แข็งโป๊ะเหมือนใส่หมวกกันน็อกค่ะและในท่านที่ พกพาอาวุธนะคะก็คือหงอกนั่นเองนะคะเราใช้สเปรย์ฉีดหงอกตัวนี้ค่ะฉีดปิดลงไปได้เลยค่ะแบบนี้ค่ะ โอ้ยปิดได้หมดเลยคุณแม่ ไม่ต้องไปย้อมทุกเดือนแล้วนะคะ และยังช่วยปิดศีรษะที่ดูบางได้ด้วยค่ะ นี่คือสเปรย์ปิดหงอกค่ะ เสร็จแล้วค่ะกับทรงกล้วยหอมค่ะ สมัครเรียนที่ Line @Pinkymakeup แล้วเจอกันค่ะ